ถึงหมายเอาอีกแล้วครับ
เผ็ดไหมครับ
เห็นป่ะ
เอาเลยเป็นละลงจัดการเลย
เอ๊ะ
ตกก่อนเลย เดี๋ยวนั่งตกสูงเหลวตรงนี้เอง
โอ้ไม่ได้น้ำเตือนติด
ฮะ
เขาเตือนน้ำเตือน
อะไร
มาลอกของรถได้เหรอ ใกล้แล้วมั้ง ตัดปนินตัดปลาเยอะ
สวัสดีครับ
แยกที่ถามที่ต้นมาทางไหน
วันนี้พบช่อง Champ Channel วิชาหากินนะครับ
แกบอกว่าไม่ต้อง
วันนี้เรามาเขื่อนกระเสียวไปอีกแล้ว
มัน ไกลมันอ้อมมันอะไรเงี้ย
พามาตกปลานิล แต่วันนี้เราอยู่บนท่านะครับท่านายพัน
ไม่ใช่ ไม่ใช่ทางนี้
เดี๋ยวมาดูกันว่า
ทางที่รักว่าพอสมมติที่คุยกันนะ
จะมีตัวกินไหมเมื่อกี้ชะโดล่อของน้าขาดไปแล้ว
บางทีเรา
นี่ครับ
ไม่ต้องไปตรงไหนหรอก
ท่านายพัน
มันไม่ต้องขึ้นเขาไม่ต้องอะไร
ไม่ต้องพะไม่ต้องอ้อมเขาใช่ไหมไม่ต้องอ้อมเขา อ้อมแต่เรา
ดักแค่นี้พอ
โอ้โหเราตีปาดเขากันนะ
เฮ้ยตีมันดีๆดิ
ตีไปก่อนเลยแล้ว
เฮ้ย
ยังไม่ขึ้น
เฮ้ย
เฮ้ยอยู่กลางตีดีๆดิเฮ้ย
ผมจ้ามันวน
เตยกินขนมปะล่ะ
ไม่กิน
ไม่กิน
อ๋อ
อ๋อ
ไม่เหมือนที่นัดเลยอุตส่าห์ให้กินข้าวเหนียวนะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันครับ น้อง
จ๋า
ขอคำคมหน่อย
คำคมครับ
โอ้เงียบไปแค่โอ้
ปลาอะไรเอ่ย
ประเทศล่มจม
ปลาอะไรเอ่ยเศรษฐกิจไม่ดี พออยู่ เนี่ยเป็นไงโธ่ อาจารย์
อาบน้ำยังรีบกว่าคืนเลย ไม่เหนียวละเลยหมดที่ ทำอะไรปูซาไม่หมดละ อยู่ไหนพี่ไอ้นั่นเราอยู่ไหนวะ
ก็ลงมาแล้ว
หมดลงไว้ดีกว่าเนี่ย ตาหนูแล้วพี่
ไหนละกล่อง
มาแล้วครับ
หนูกำลังกิน
ปลานิลแต้มแรก
ไม่ใช่ กล่องเหลืองอยู่ไหนกล่องยาวๆอ่ะ
แถมตะกร้อมาอีกอันด้วย ได้ปลานิลตรงนี้ของแถมด้วยวะ แกะตะกร้อก่อน เฮ้ยทั้งกิฟทั้งตะกร้ออะไรครบชุดมาเลยนี่
เออเก็บไว้
เอาตรงนี้ก่อน
ตัวเดียวเท่านั้นเนี่ย ตัวเดียวเท่านั้นเนี่ย
อะไร
เริ่มมาแล้วเฮ้ยอ้วนใช่ไหม
นู่น
คันไหนมาป้าคันไหนเนี่ย
เอามาป้าไง
โอ้เกี่ยวนกปากด้วย
ปีคันเลย
เกี่ยวนกปากด้วยอย่างนี้ฟ้าวนี่
เอาอันนี้ลองมาป้า
หยุด
อยู่เดินพูดอ่ะ
ตัวดำเลย
ใจแว้นครับ
ได้สองตัวแล้วอ่ะได้สองตัวแล้วอ่ะ ได้สองตัวแล้วอ่ะคันเดิมอะ
เดี๋ยว
สายแว้นสาย
เอาเรื่องจริงเฉย ไอ้แน่นอนมันไม่จัดแน่นอน
ก็ตอนนี้ 9 โมงกว่าแล้วครับ
จัด
ได้ปลานิลมา3แต้มนะแจ็คได้มาแต้มหนึ่ง แล้วก็ปลาตะเพียน สายแว้นเยอะเลย น้องออฟครับ น้องออฟครับ
เหรอ
ออฟได้กี่แต้มครับ ปลานิลนะครับ
ไม่รู้ไปตีไหนไม่รู้กูไม่ได้มากูไม่ได้ไปกับเขา เอ้า คันตีคัน จำหลุมไว้
เดี๋ยวเที่ยวหลังแล้วก็ตีเยอะๆแถวๆนั้นเนี่ยอย่าไปตีไกลเลย ฮะ
โอ้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งคันหนูยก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 
อะไรก็โดดงับ
โอ้ยก บอกให้ยกคัน
ปลาอะไรอ่ะ ยกเลย ยกเลย ไหนดูหน่อย โอเค
เมื่อกี้ไอ้โดเขาโดนงับเห็นปะ
เออ เอามาแกะเอาผ้าแกะ
อะไรนะอะไรงั้นไหม
ไอ้โด
ไอโดงับตรงไหนนะ
เออเขาโดนงับปะนินนะ
เฮ้ยออฟ น้องออฟมีกบยางมาปะ อ้าวไอ้เหี้ยทำเงียบ
มีครั้งนี้เอา
กัดดิ
แต่ไม่ได้มีเบ็ด กัดปะ
แบบเห็นแบบงุบเลยอะ
กระโดดอ่ะ
นะใส่แว่นไง
กระโดดงับ
ขาย่อนโอ๊ย
โอเค
สวย นะครับแพ้ข้างๆก็ ตกชะโดครับ นะครับ
เบาเบา
ตัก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  ตักกันรุด ปากไม่ค่อยปากหมูปากล่างอะมัน
เอา
เออเริ่มมาแล้ว
มัว <laughs> คมปันเหยื่อ
เบ็ดจะพุ่งอย่างนี้
หน้าตัวใหญ่เนาะพอได้ครับ
ของเลี้ยงไม่น่าเขาเลย
อะไร อ๊อฟโอ้โหกลัวไม่อยู่ เกี่ยวมาแม่ง2ตัวเลย โหไซส์ 3-4 โลเนี่ย
ใหญ่
ไม่เดินด้วยอ่ะ
เปิดดีๆอ่ะ ออกไว้เอา
ปลาอะไรนะออฟ ไหนนะออฟดูดิ
มีตัวอะไรอยู่ข้างล่างด้วย
ตัวอะไรวะ มึงตักหินขึ้นมาด้วยอีก ถึงว่าไว้หนักจัง
กินโฟม
ไหนนะออฟดูดิ เฮ้ยตัวสวยอ่ะ โอเคครับกดปลาเลย ไม่ช่วยด้วยให้จัดการเอง ให้จัดการเอง ผมไม่ช่วยด้วย ไหนมาดูดิเอามาดูใกล้ๆไม่ช่วยแล้วปล่อยกำลังกินข้าว นี่ขอคำพูดหน่อยติดกินขนมมาเนี่ย
เบื่อแล้วขนมอยากอมลูกปืน
เสียงเบาจังวะ
กินข้าวก่อนไม่ช่วยปล่อยไว้
เร็วดิได้นั่นไอ้โดงงับ
มา ไหนรอบดูหน่อยดิ
เล็ก ตอบได้แล้วมัน
ใส่แว่น
ตอบได้แล้วมันเคี้ยว
ใส่แว่นใส่แว่น อยู่ปะ
อ๋ออยู่ไหน
พวกกันก็ตกอยู่น้องปลาไหลแรกมันทำงานอยู่ไอ้อะไรวะ ที่ว่ามันมีขึ้นตรงขัน
เอาละเริ่มแล้วเริ่มลงน้ำแล้ว เริ่ม
เอานั่งแช่
เริ่มแจะน้ำแล้ว ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็แห้ง ผิดคิวอีกแล้ว
ไหวแล้วปั้นไม่ได้แล้วต้องสุด ตะกอลูกตะกอมันเกี่ยวมานะไอ้คันเนี้ยมันสุดแล้วนะ
ดึงเอ็นได้ป่ะดึงเอ็นมาน่ะ ดึงเอ็นเข้ามา
เกี่ยวตะกร้ออะไรมาข้างบน
โน่นโน่นกินเจ้าโน่น หลุดไปแล้วป่านะ โน่นโน่นเจ้าโน่นดึงออกมานะ
โอ้ยใหญ่ด้วยพี่
ไปเลยนะ
ปลาหลุดไปแล้ว โอ้โห
เอาอีกแล้ว ปั่นดิปั่นดิ
อะไร
โอ้
ตัวใหญ่อะนะเมื่อกี้เนี่ย มีตัวใหญ่นะเทออก
โอ้ อะไรวะไอ ชอบกินได้พวกอ่อนๆ
เออใหญ่
ชอบกินได้พวกไอ้ คนอ่อนๆ น่าจะมีนะพี่ลองไปดูแล้วก็ไอ้นี่ก็ได้ เหยื่อไปหากินดีพี่ผมก็ใช้อยู่ ไหนแดงดูดิสวยไหมอ้วนไหม ตบเด็กอีกแล้ว ก็ได้
นี่มันได้แม่เบ็ดไปเลย
ใช่
ได้เปล่า
ใช่นิน
ปลาอะไร
ปลานิน ใส่นะเกียรตินะช่าง
ปลาเกลือปลาเกลือ
แหวน
ไม่ได้แล้วเพราะเขาไม่กลับ
ถ้ารอนะออฟฟิศจำไม่ได้หรอก ต้องแอคก่อนต้องลุกมาล้างมือก่อนอะไรก่อนเช็คคันก่อน
ของกินเร็วเร็ว
ต้อง
วัดเลยวัดเลย
ควับ กวาบ ถ้าไปรอออฟฟิศไม่ได้แดกหรอก มาต้องโอ้โหก็จะล้างมือก็จะค่อยๆเดิน
อีกแล้ว
ไอ้มดใหม่ไอ้มดใหม่เย็นนี้ มันน่าจะมาลงท่านี้นะ
ติดหรือ
มันต่ำนะตัวพันต่ำ
เอานี่ส่องใส่กล้องก่อน
โอ้ย
บอกปลาดิ้นเด้อ จากที่รอคอยมา2 ชั่วโมงกว่า
โอ้
พักใหญ่เลย ใส่แว่น อ้วนตก
ตาอ้วน
มือ
นะแชมป์ ตั้งแต่เที่ยงมาเป็นไงบ้าง
ได้2 ตัวได้ปลานิลตัวปลาตะเพียนตัว
ที่ดีไหม
ตอนแรกตรงนี้ดีพอขยับบางนี้ไม่ค่อยดี เอา
รู้จักหมดทุกที่
ผมจับอยู่2 ที่
ที่ไหน
ที่ต่ำกับที่สูง
เรารู้จักที่กลางอย่างเดียวดิ
เฮีย เอาหลุมไม่ใส่
โอ้โห น้ำไม่หมดเบรกนะ
ไม่ได้เปิดครับ คันจะพุ่งนะครับเนี่ยไอโบ
เห็นโบเลยดู
โอ้โหเฮ้ย
มา เหมือนอ้าเลยอ่ะ
ไปดู
เบ็ดอาครับ
ไปดู
อย่าลืมนะครับบอกเลย
เวียงเวียงเวียง วับก็ให้
ก็นั่งนิ่งเลย
น่าเล่นอ่ะ
เอาอีกแล้วครับคราวที่แล้วก็เจอฝน คราวนี้ก็เจอฝนอีกแล้ว ยังได้ปลามาไม่เท่าไหร่เลยครับ
ยังไม่ว่าถึงแล้ว
ฝนทั้งนั้นเลยครับ วันนี้เราเป็นไงได้กี่แต้ม10ปลานิลนะ ใช้โลมีไหมครับ
ไม่รู้
หลุดเหรอครับอ๋อ ปลาหลุด
คนเนี่ยหลุด
ดูทำไอ้นี่นี่
ตีเงี้ยแย่ตีเงี้ย
ตาแจ็ค เป็นไงครับ
ลื่นอีกแล้ว
<laughs> ดีๆว่าอยู่บนฝั่งนะ ถ้าอยู่บนแพยังไงเนี่ย อ้วก
จากปลานิลเคยเทิร์นเปล่า
<laughs> นี่ครับ ตายเรียบร้อย ปลานิลไซแว้นเรา แหม ตะแคงซะด้วย <laughs> ก็วันนี้นะครับผลงาน ปลานิลปลาตะเพียน ก็ สวยสวยดีนะครับ2 ตัวโล3 ตัวโล ก็เช้าเย็นกลับนะครับ เจออากาศแบบนี้ก็จะ ตกสักหน่อยไม่ไหวครับคลื่นแรงครับ ฝากติดตามผลงานนะครับ Champ Channel วิชาหากิน
เฮ้ยเหยื่อจะเอาปะเนี่ย
เขื่อนกระเสียวครับ ตอนนี้น้ำยุบ เยอะเลยครับ มีฝนมีลม คลื่นแรงมากครับผม พรุ่งนี้ติดเดิมพันได้ไหม
ได้
ราคาอะไร
ชี้เบ็ดเลยคันเดียว
เอาดิ
เลือกกันคนละคันนะ
เอาดิ เอออะ เป็นยังเล่นยังไงจำนวนตัวหรือยังไง
ได้หมด เอา
แบนหนึ่งว่า
เอาคนละคันนะ
กูเอาคันไอ้เนี่ยคันหมาป้ากูเนี่ยแหละ
ก็เลือกมาคันหนึ่ง เออแล้วแต่เองเลย
มึงเอาคันใหม่ใช่ไหม
เดี๋ยวไปบอกหน้างาน
โอ้
อ้าว
ตีเดิมพันนะ
เออ
ได้สิ
แปะสติ๊กเกอร์เลย
นั่นแหละไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้มั้ง
จริงดำเบ็ดอะ
ได้สิกูใช้ตะข่ายนะ เออ
แล้วแต่ ปลานิลนับหนึ่ง ตะเพียนนับศูนย์
ปะ อ้าวได้สิอย่างนั้นนะ จัดไป